ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย แล้วทุกคนไปอยู่ไหนกันหมด พี่ฝน โบ้ ปุ๊กปิ๊ก อยู่หรือเปล่า ฉันตกลงมาที่ไหนกันเนี่ย
ทำไมทุบไม่ออกสักทีนึงอะ
บูฮะ
บอมาช่วยฉันทุบตรงนี้หน่อยแล้วเข้า
เสียงพี่ฝนกับโบ้นี่นะ
พี่เอกมาทางนี้เร็วหน่อยพี่ฝนเจออะไรบางอย่างฝั่งนี้เขาไม่ให้พวกเราออกไปเขามีที่อะไรนะเขาเรียกว่าที่ขังอะ
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อ่ะ
นี่ไงเขามีตะแกรงอะไรบางอย่างกันไม่ให้พวกเราออกนะพี่ฝนทุบเท่าไหร่ก็ไม่ออกด้วย
มีเสียงดังแปลกๆด้วยนะเนี่ย
ใช่มีเสียงดังแก๊งแก๊งอ่ะ
หรือว่านี่จะเป็นวัตถุที่เราไม่เคยเจอมาก่อน
เป็นโลหะไง
ใช่แล้ว แล้วพี่เอกก็ค้นเจอ เขาเรียกว่าอะไรนะ รังผึ้ง
น้ำหวานเหรอ
ไม่ใช่ เป็นรังผึ้งเลยอ่ะ
รังผึ้งเหรอ
ใช่แล้ว รังผึ้งหรือว่าฮันนี่คอมนั่นเอง
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยพี่ฝนทุบเท่าไหร่เขาก็ไม่ออกอ่ะ
ลองเปลี่ยนอุปกรณ์สำหรับทุบดูดีไหมอ่ะ
เปลี่ยนอุปกรณ์เหรอ
นี่เปลี่ยนเป็นที่ขุดดู
ที่ขุดเหรอ
ได้นะพี่ฝน แสดงว่าเป็นพวกแร่โลหะ
เป็นแร่โลหะแล้วทำไมเราถึงตกมาอยู่ที่นี่นะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เขาบอกว่านี่คือแร่ที่ชื่อว่าทองแดงน่ะ
แปลกๆชะมัดเลยแถมที่นี่ก็เหมือนกับเขาวงกตน่ากลัว
ทำไมมีทองแดงสองสีกันนะ มีสีเขียวแล้วก็มีสีแดง
ตรงนี้มีกล่องอะไรบางอย่าง
เก็บของมาแล้ว แล้วก็เหมือนจะเป็นตะเกียงที่ให้แสงสว่างนี่คืออะไรกันน่ะ
นี่คืออะไรไม่รู้จักมาก่อนไม่เคยเห็นเหรอ
ไฟดับไปแล้วพี่ฝน
คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไฟดับแล้วก็ตะเกียงอันนั้นหายไปอ่ะ
ไฟดับเหรอ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราไม่สามารถทุบตะเกียงพวกนี้ได้นะ ไม่งั้นจะมืดไปหมดเลยอ่ะ
แบบนี้ดูท่าทางน่าจะไม่ค่อยดีแล้วเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ
จะออกไปยังไงล่ะเนี่ย
นี่ไงเราอาจจะต้องทุบกำแพงออกไปหรือเปล่า
กำแพงเลยเหรอ งั้นเดี๋ยวทุบแร่ทองแดงไปด้วยดีกว่า
เนี่ยอันเนี้ยบล็อกนี้ทุบได้ไหมอ่ะ
ถ้าบล็อกนี้ทุบไปตรงนี้จะมืดเลยนะ
มืดเหรอ
ใช่
ดูท่าน่าจะไม่ค่อยดีนี่ฝั่งนี้มีทางไปต่อ
ว่าแต่ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงบอนายรู้ป่ะ
บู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 
ปุ๊กปิ๊กแปลภาษาหน่อยเร็วเข้า
ปุ๊กปิ๊กไม่อยู่ ลอล่าไม่อยู่ มีแค่พี่เอกพี่ฝน แล้วก็โบ้เท่านั้นเองเหรอ
แบบนี้แย่จังเลยเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าพี่เอกได้ยินเสียงแปลกๆ พี่ฝนอย่าเพิ่งเข้ามานะ
มาทางนี้แล้วเข้าพี่ฝนมีความคิดบางอย่างเราอาจจะต้องใช้เทียนนะในการนำทางพวกเรากลับมาที่นี่นะ
เทียนงั้นเหรอ
ใช่เราจะต้องปักเทียนไว้เวลาที่เรากลับมาที่นี่เราจะได้จำได้นะ
แล้วพี่ฝนมีเทียนหรือเปล่า
เทียนไม่มีมีแต่ถ่าน
งั้นเดี๋ยวพี่เอกจะสร้างเทียนขึ้นมาให้เอง ได้แล้ว
ได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
งั้นแบ่งกันคนละครึ่งแล้วกันนะ
ได้มาเยอะเหมือนกันแฮะ
ออกไปสำรวจกันดูดีกว่าอย่างน้อยต้องหาทางออกจากที่นี่นั่นแหละโอ้โห
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนปักเทียนระหว่างทางไว้ก็แล้วกันจะได้จำได้
มาดูอะไรนี่เร็ว
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
ฝั่งนู้นมีห้องแปลกๆอยู่นะ
มีห้องเหรอ
แล้วถ้าพี่เอกเดาไม่ผิดนั่นคือจุด spawn ของ monster มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วเราอาจจะต้องปักเทียนเพื่อเพิ่มความสว่าง
แล้วพวก monster ที่ออกมา จะเป็นแบบไหนกันล่ะ
น่ากลัวชะมัดเลยตกลงว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่นะ
ไม่แน่ใจแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ เรามีทางไปแค่ทางนั้นทางเดียวเท่านั้นเองพี่ฝนระวังหล่นลงไปนะ
นี่ไงมีบันได
อ้าวมีบันไดก็ไม่บอก ระวังพี่ฝน
ปักเทียนแล้ว
มีอะไรออกมา
แย่แล้วมี monster
นี่อะไรเนี่ย
ไม่รู้จัก
เดี๋ยวอย่าเข้ามาโบ้ช่วยด้วย
โบ้นายระวังตัวด้วยนะ
โบ้นายเก่งมากแย่แล้วพี่ฝน
เกิด monster เพียบเลย
นั่น soldier skeleton เลยนั่นน่ะ
ไม่เข้าใจไม่รู้จัก
เขาเป็น skeleton ที่เป็นทหารไง
เขาเป็นทหารเหรอ
ใช่แล้วต้องระวังโบ้หลบออกมา
งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
โบ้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 
เดี๋ยวพี่ฝนจะปักเทียนให้ตรงนี้สว่างนะ
ก็ดีเหมือนกันถ้าปักเทียนแล้วก็ตัว spawn point พวกนี้ก็จะหายไปโอ้ช่วยด้วย
เกิดอะไรขึ้น
เพกโดนเนี่ยเจ้าพวกเนี้ยเข้าจู่โจม
พี่ฝนก็เหมือนกันแย่แล้วเขามีเยอะเกินไปอ่ะ
พี่ฝนต้องระวังถอยออกมาก่อน
มีเยอะเกินไปพี่ฝนหาทางปักเทียนก่อน
โอ้ยช่วยด้วยโบ
ฝั่งนี้ไม่มีทางออก
โบโบ
โบ้นายระวังตัว
นี่เป็นห้องปิดตายอย่างนั้นเหรอเนี่ย
พี่ฝนปักเทียนละ
พี่ฝนระวังนะ
ปักเทียนตรงที่มีกรงสปาแล้ว
แต่ว่าเขายังออกมากันอยู่เลยอ่ะ
นี่ไงปักเทียนแล้ว
นี่อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อยู่ดีๆก็มีน่องไก่ลอยขึ้นมาจากกรงสปานเอาพี่ฝน
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย แย่แล้วโบถอยออกมาโบ มีจำนวนเยอะเกินไปถ้าทางจะไม่ไหวแน่นอน แล้วพี่ฝนหายไปไหนแล้วอ่ะ แย่แล้วโบช่วยด้วย โบ โบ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  พี่ฝนอยู่นี่นี่เอง อ้าว มีแต่ของ พี่ฝนหายไปไหนแล้ว โบช่วยด้วย เราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆพี่ฝนก็กลับมาที่นี่เฉยเหรอ
ที่นี่ไม่ใช่บ้านนี่นะ
ไม่ใช่บ้านเหรอ
ไม่ใช่อะที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้พี่ฝนนะเป็นลมแล้วก็สลบแล้วก็ตื่นขึ้นมาที่นี่เฉยเหรอ
เราน่าจะอยู่ใต้ดินที่ไหนสักที่หนึ่งพี่ฝน
ใต้ดินที่ไหนนี่เขาเรียกว่าบนพื้นดินต่างหาก
หมายถึงเมื่อตะกี้นะห้องเมื่อกี้เนี่ย
ห้องใต้ดินเมื่อกี้เนี่ยเหรอ
จำได้ว่าพี่เอกตื่นออกมาจากบ้านแล้วจะเดินไปสำรวจแล้วก็ตกลงมาในห้องนั้นน่ะ
แบบนี้ไม่ค่อยดีเลยเราจะต้องหาทางกลับบ้านน่ะ
แล้วปุ๊กปิ๊กกับลอล่ายังสบายดีอยู่หรือเปล่านะ
ไม่เจอเหมือนกัน
แล้วโบหายไปไหนอะพี่ฝน
โบ โบไม่อยู่แฮะ
โบ บูบูบู
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเสียงเหมือนโบแหละ
ได้ยินมาจากทางนี้รีบไปกันเถอะ
หรือว่าโบจะติดอยู่ที่นั่น
ไม่น่าจะติดอยู่ที่นั่นนะถ้าติดอยู่ที่นั่นเราก็ต้องลงไปช่วยโบแล้วล่ะพี่ฝน
ใช่เราจะต้องรีบลงไปช่วยโบ
ใช่โบหรือเปล่าอะ
อะไรอ่ะ
นั่นอะไรอะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นขนนก
ขนนกเหรอ
ไม่ใช่แหละ
ไม่ใช่นี่ธนู
แย่แล้วช่วยด้วย
สเกลตันนี่นะ
โอ้โหเข้าเต็มๆเลยโบช่วยด้วย
โบไม่อยู่
โบนายไปไหนกันเนี่ย
โบติดอยู่ที่นั่นหรือเปล่าติดอยู่ที่ใต้ดินน่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องรีบจัดการ skeleton แล้วรีบลงไปช่วยโบแล้ว
เร็วเข้า
แต่โบอยู่ที่ไหนกันนะ
เร็วเข้า
โบ
รีบจัดการก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนเริ่มไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วเราสู้กับ skeleton แบบมือเปล่าท่าทางจะลำบากนะ
อุปกรณ์ของเราไม่เหลือเลย
อุปกรณ์ของพวกเราน่าจะตกอยู่ที่ห้องนั้นน่ะ
ที่ห้องใต้ดินที่เป็นเขาวงกตอย่างนั้นเหรอ
ห้องที่เป็นทองแดงทั้งหมดนั่นน่ะ โบอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างกำลังวิ่งตามมา
โบ โบ
นี่โบ
โบนายมาแล้วงั้นเหรอ พี่ฝนเป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
ดีใจเยอะมากเลย
แล้วโบ นายออกมาได้ยังไงกันน่ะ
เป็นไงบ้างโบนายไปไหนมาเมื่อกี้นี่นะฉันตกใจมากเลยนึกว่านายจะอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิต
ระวัง skeleton พี่ฝนเขากำลังเข้ามาโจมตีพวกเราแล้ว
เดี๋ยวก่อนโบ นายจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะ
บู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 
สุดยอดไปเลยโบเก่งมากเลย
เขาวิ่งหนีโบอ่ะเพราะว่าโบกับเขาน่าจะ
ไม่ถูกกัน
ไม่ถูกกันแน่นอนแบบนี้ ดีจังเลยที่ได้โบมาช่วยชีวิตเอ๊ะ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมี monster อื่นๆมีซอมบี้แล้วก็แมลงมุม
แมลงมุมนี่ต้องระวังพี่ฝนหลบก่อนระวังนะ
แย่แล้วพี่ฝนสู้แมงมุมไม่ได้นะ
โบกลับมาช่วยพวกเราก่อนโอ้โหเมื่อกี้โบมาอย่างเร็วเลยพี่ฝน
นี่ไงซอมบี้มาอีกพี่ฝนเหลือหัวใจอยู่แค่ดวงเดียวละ
งั้นหลบอยู่ด้านหลังก่อนนะ
ต้องหาอะไรกินก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพี่ฝนอาจจะไม่รอดนะ
โบนายไปไหนแล้วเนี่ย
โบเก่งมากเลยโบช่วยชีวิตพวกเราไว้
โบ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 
เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าเขาจะมีอะไรบางอย่างบอกเรานะ
ทำไมถึงยืนอยู่ตรงนั้นล่ะรีบไปตรงที่สว่างๆกันเถอะ
โบมาทางนี้แล้วเข้าฝั่งนั้นฉันเจอแสงสว่าง
ฝั่งนู้นมี skeleton ทั้งสองเนี่ยเราน่าจะสู้ไม่ไหวอ่ะ
ทางนี้มีแสงสว่าง
บูบูบู
ระวังนะลาวา
ลาวางั้นเหรอ
ใช่ลาวา
เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย
โบไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิโบหายไปไหนพี่ฝน บู
โบ
บู
นั่นไงนั่นไงโบอยู่ข้างบนภูเขาอ่ะ
ไหนอะข้างบนเหรอ
นี่ไงโบเหมือนกับว่าจะบอกอะไรเราบางอย่างแหละ
โบบอกว่าให้เราขึ้นไปข้างบนทำไมกันน่ะ
แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปตอนนี้เราอาจจะไม่รอดเราจะต้องหาที่พักก่อนไหมอ่ะ
ที่พักไม่ต้องหาหรอกเก็บดินไปแค่ส่วนหนึ่งก็พอแล้วเผื่อไว้ต่อเวลากระโดดขึ้นไม่ได้ โบไปแล้วพี่ฝน
งั้นตามโบไปดีกว่า
ไปไหนแล้วโบบู นายอยากให้พวกเราขึ้นไปด้านบนใช่ไหมเนี่ย บูบูบู
ว่าไงนะโบอยากจะให้พวกเราขึ้นไปข้างบนภูเขาเหรอ
ถ้าอย่างนั้นเราก็รีบขึ้นไปดีกว่าเพราะตอนนี้ก็เริ่มใกล้จะเช้าแล้ว
จะสว่างแล้ว
ไปเลยพี่ฝน
โบนำทาง
บูบู
โบช่วยชีวิตเรา
ขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอโบ
นั่นไงโบขึ้นไปด้านบนบนที่สูง
จริงสินะถ้าขึ้นบนที่สูงเราก็จะมองเห็นทุกอย่าง โบ
ข้างบนจะมีอันตรายหรือเปล่า
ไม่มีพี่เอกเจอแต่น้องวัวแล้วก็น้องแกะ
นี่ไง เราขึ้นมาบนภูเขาแล้ว
นั่นใช่หมู่บ้านของพวกเราหรือเปล่านะ
ไหนอ่ะ
ข้างหน้านั่นไง
ข้างหน้านั่นน่ะเหรอ
โบ บูบู
ดูท่าทางโบจะหาหมู่บ้านของเราเจอแล้วก็ให้พวกเราขึ้นมาบนภูเขาเพื่อหาเส้นทางอะนะ
เร็วเข้าพี่ฝนทางนี้ทางนี้ พี่เอกจำได้ว่าตอนที่เรามาสำรวจแถวนี้แล้วเราหล่นลงไป
หล่นลงมาเหรอ
น่าจะแถวนี้แหละ
แล้วก็ไปเจอห้องที่มีแต่โลหะน่ะเหรอ
มายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าที่สำคัญคือเรากลับมาได้แล้วนะเนี่ย
กลับบ้านมาได้แล้วปลอดภัย
นั่นไงพี่เอกจำต้นอ้อยที่ปลูกไว้ข้างนอกแล้วก็หมู่บ้านสีส้มได้
นึกว่าจะต้องอยู่ที่นั่นไปตลอดชีวิตซะอีก
โบ้นายนี่เป็นพระเอกตัวจริงเลยนะ
ขอบใจมากเลยนะโบช่วยชีวิตพวกเราแท้ๆแหละ
รีบกลับไปที่บ้านแล้วไปดูว่าปุ๊กปิ๊กกับลอล่ายังอยู่หรือเปล่าดีกว่า ทางนี้เลยพี่ฝน
กำลังตามไป
บู
ตอนนี้พี่ฝนไม่ไหวแล้วต้องหาอะไรกินก่อน
หาอะไรกิน เจอไหม
ไม่มีเลย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกลงไปทำอะไรให้กินข้างล่างนะ
เจอแล้วเจอปลาย่าง
มีปลาย่างกินปลาย่างไปก่อนพี่ฝน
ได้เลย
นี่ตรงนี้น่าจะยังมีของอยู่มีแตงโม แล้วก็ พี่เอกเจอขนมปังแล้ว
ขนมปังเหรอ
นี่ขนมปังขนมปังพี่ฝน
งั้นขอแบ่งขนมปังบ้าง
ได้เลยเพราะว่าขนมปังมีต้องเกือบ20นี่เอาไปเลย
ขอบใจมากนะ
แล้วก็เดี๋ยวลงไปดูปุ๊กปิ๊กก่อนนะว่าปุ๊กปิ๊กยังอยู่หรือเปล่า
ปุ๊กปิ๊กกับลอล่าน่าจะยังอยู่ที่นี่ปลอดภัยดี
ปุ๊กปิ๊ก ไม่อยู่
ลอล่า
ฮะมีอะไรกันเหรอ
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่นี่ป่ะ
ฉันอยู่ตลอดอะแล้วทั้ง3คนหายไปไหนกันมาเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยพวกฉันน่ะตกลงไปที่ไหนก็ไม่รู้แล้วลอล่าไปไหน
ลอล่าน่าจะอยู่ที่ บ้านของคุณวัว
ลอล่าอยู่บ้านคุณวัวเหรอ
ถ้าอย่างนั้นไปดูลอล่ากันก่อนดีกว่าพี่ฝน
เมียว
นี่ไงลอล่าอยู่กับคุณวัวจริงๆด้วย
เมียว
พี่ฝนทางนี้
ไหนอ่ะ
นี่ไงลอล่าอยู่กับคุณวัว
ดีจังเลยนะที่ปุ๊กปิ๊กกับลอล่าปลอดภัยนะ
ว่าแต่ว่า ห้องนั้นคืออะไรกันแน่เนี่ย
สงสัยเดี๋ยวคราวหน้าเราจะต้องลงไปสำรวจกันดีไหมอ่ะ
ดีเหมือนกัน